คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งบน สาม กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ หนึ่ง สิบหก สิงหาคม หกสาม สถิติเข้าต่อเนื่องนะครับ จาก สี่สิบสอง งวดเป็น สี่สิบสาม งวดนะครับ สี่สิบสาม งวดนะครับ มีสะดุดเล็กน้อยอยู่ สอง งวดเท่านั้นนะครับ ล่าสุดเขาไม่ได้หลุดนะ มาดูวิธีการคำนวณและเก็บสถิติแบบย่นย่อกันนะครับ
วิ่งบนสุดสาม สิบหก สิงหาคม หกสาม ใช่ไหมอ่ะเรามาดูต้นๆหน่อยละกัน สิบหก สิงหาคม หกสาม ที่ออก เก้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ตัวแปด แปด ครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสนบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่างคูณด้วยสองครับ บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งครับ บวกด้วยสิบหน้าครั้งที่สองครับ บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่หนึ่งครับ ร้อยหลังครั้งที่สองครับ เก้าบวกแปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกด้วยแปด สอง สิบหกบวกที่หกครับ บวกด้วยเจ็ดนะ บวกด้วยหนึ่งครับ บวกด้วยหกครับ บวกด้วยเจ็ดครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ สี่สิบหกครับ สี่สิบหกบวกสามครับ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่เก้าครับ เก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ครับ สี่บวกสี่คงที่เป็นแปดครับใส่แปด แปดบวกสามคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งครับ ได้เก้าสี่แปดหนึ่งครับ เก้าสี่แปดหนึ่งครับ เรามาดู หนึ่งกันยายนหกสามครับ ออก เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด ครับ เลขเก้าครับ เข้ามาหลักร้อยหลักสิบครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ สามแปดสองห้า ครับ สามแปดสองห้า เรามาดูนะครับ สามแปดสองห้า ครับ เลขแปดกับเลขสามครับเข้ามาสองตัวบนเลยครับ สิบหกกันยายนหกสามครับ คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ สามแปดสองห้า สามแปดสองห้า ครับ เลขแปดเข้ามาหลักร้อยครับ เลขสามเข้ามาหลักหน่วยครับ หนึ่งตุลาคมหกสามครับคำนวณในส่วนของวิ่งบนได้หนึ่งหกศูนย์สาม หนึ่งหกศูนย์สามครับเลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยครับ สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้สี่เก้าสามหกครับสี่เก้าสามหก นะครับเลขสี่เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยครับ หนึ่งพฤศจิกายนหนึ่งพฤศจิกายนหกสามครับคำนวณในส่วนของวิ่งบนมาได้หนึ่งหกศูนย์สาม หนึ่งหกศูนย์สามครับเรามาดูนะครับ เลขหกกับเลขหนึ่งครับมาครบสามตัวบนเลยครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้สี่เก้าสามหกครับสี่เก้าสามหกนะครับ เลขเก้ากับเลขสี่เข้ามาครบสามตัวรางวัลที่หนึ่งเลยครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้สามแปดสองห้าครับสามแปดสองห้า นะครับเลขสามเข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้สามแปดสองห้าครับสามแปดสองห้านะครับเรามาดู สามแปดสองห้าครับเลขสองกับเลขแปดเข้ามาสองตัวบนเลยครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ห้าศูนย์สี่เจ็ดครับห้าศูนย์สี่เจ็ดนะครับเรามาดู ห้าศูนย์สี่เจ็ดครับเลขห้าเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้แปดสามเจ็ดศูนย์ แปดสามเจ็ดศูนย์ครับเรามาดู แปดสามเจ็ดศูนย์ครับเรามาดูนะครับเลขสามเข้ามาหลักร้อย แล้วก็เลขเจ็ดเข้ามาครบเลยครับแปดสามศูนย์เจ็ดครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ครับคำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้สี่เก้าสามหกครับสี่เก้าสามหกครับเรามาดู สี่เก้าสามหกครับเลขหก สี่เก้าสามหกเลขหกเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขสามเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สองตำแหน่งครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับคำนวณในส่วนวิ่งบนออกมาได้แปดสามเจ็ดศูนย์ แปดสามเจ็ดศูนย์ครับเรามาดู แปดสามเจ็ดศูนย์เลขสามเลขแปดเข้ามาสองตัวบนครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เจ็ดสองหกเก้าครับเจ็ดสองหกเก้านะครับเรามาดู เจ็ดสองหกเก้าครับเลขสองเข้ามาสองตัวบนเลยครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ห้าศูนย์สี่เจ็ดครับห้าศูนย์สี่เจ็ดนะครับเรามาดู ห้าศูนย์สี่เจ็ดนะครับเลขเจ็ดกับเลขศูนย์เข้ามาสองตัวบนเลยครับ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เก้าสี่แปดหนึ่ง เก้าสี่แปดหนึ่งครับ เลขแปดครับเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ศูนย์ห้าเก้าสองครับศูนย์ห้าเก้าสอง นะครับเลขสองเข้ามาสองตัวบนอ่าสองสองตำแหน่งครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณสองของวิ่งบนออกมาได้ห้าศูนย์สี่เจ็ดครับห้าศูนย์สี่เจ็ดครับเรามาดู ห้าศูนย์สี่เจ็ดครับเลขห้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับสองตำแหน่งครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณสองของวิ่งบนออกมาได้สองเจ็ดหนึ่งสี่ครับสองเจ็ดหนึ่งสี่นะครับ เลขเจ็ดกับเลขสองเข้ามาสองตำแหน่งเลยครับสองตัวบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณที่สองวิ่งบนออกมาได้สามแปดสองห้า สามแปดสองห้าครับ เลขแปดเข้ามาหลักร้อยครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณส่วนวิ่งบนออกได้หนึ่งหกศูนย์สาม หนึ่งหกศูนย์สามครับเรามาดูนะครับ หนึ่งหกศูนย์สามครับเลข หนึ่งครับเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ศูนย์ห้าเก้าสอง ศูนย์ห้าเก้าสองครับ เลขห้ากับเลขสองเข้ามาสองตัวบนเลยครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณสองวิ่งบนออกมาได้ศูนย์ห้าเก้าสอง ศูนย์ห้าเก้าสองครับ เลขสองเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณสองวิ่งบนออกมาได้หนึ่งหกศูนย์สามครับหนึ่งหกศูนย์สามครับเรามาดูนะ หนึ่งหกศูนย์สามครับเลขศูนย์เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณสองวิ่งบนออกมาได้สี่เก้าสามหก สี่เก้าสามหกครับเรามาดูเลขสี่เข้ามาหลัก ร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณสองวิ่งบนออกมาได้เก้าสี่แปดหนึ่ง เก้าสี่แปดหนึ่งครับเรามาดู เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้หกหนึ่งห้าแปดครับหกหนึ่งห้าแปดนะครับเลขหนึ่งเข้ามาหลัก หน่วยหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้สี่เก้าสามหกครับสี่เก้าสามหกนะครับ เลขสามครับเข้ามาหลัก ร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสี่คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้แปดสามเจ็ดศูนย์ แปดสามเจ็ดศูนย์ครับเลขศูนย์เลขสามเลขเจ็ดเข้ามาครบครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้เก้าสี่แปดหนึ่ง เก้าสี่แปดหนึ่งครับเลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ศูนย์ห้าเก้าสองครับศูนย์ห้าเก้าสองนะครับ เลขสองกับเลขห้าเข้ามาสองตำแหน่งครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้หนึ่งหกศูนย์สาม หนึ่งหกศูนย์สามครับเลขสามเข้ามาหลัก สิบรางวัลที่หนึ่งครับสิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้แปดสามเจ็ดศูนย์ แปดสามเจ็ดศูนย์ครับเรามาดู นะครับเลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขแปดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สามสิบธันวาคมหกสี่คำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ศูนย์ห้าเก้าสอง ศูนย์ห้าเก้าสองครับเรามาดูนะครับ เลขห้ากับเลขเก้าเข้าเข้ามาสองตัวบนเลยครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าในส่วนคำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้ ห้าศูนย์สี่เจ็ดครับห้าศูนย์สี่เจ็ด นะครับเลขศูนย์เข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับคำนวณในส่วนของวิ่งบนออกมาได้หนึ่งหกศูนย์สามในงวดนี้หลุดไปที่ว่ามันหลุดหนึ่งงวดนะครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับเรามาดูนะครับ ศูนย์บวกห้าบวกเก้าบวกเจ็ด บวกด้วยเจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยสี่ครับบวกด้วยหกครับ บวกด้วยแปดครับบวกด้วยหกครับ บวกด้วยเก้าครับบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้เท่ากับ ห้าสิบ ห้าสิบบวกสามเป็นห้าสิบสามใส่สามครับ สามบวกห้าคงที่เป็นแปดครับใส่แปด แปดบวกสี่คงที่เป็นสิบสองใส่สองครับ สองบวกสามคงที่เป็นห้าครับใส่ห้าได้สามแปดสองห้าครับ สามแปด สามแปดสองห้าครับ แล้วก็เรามาดูหนึ่งมีนาคมครับ หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ ออก ศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ดนะครับ เลขห้าครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับศูนย์บวกเก้าบวกศูนย์บวกห้า บวกด้วยเจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยสี่ครับ บวกด้วยสองครับ บวกด้วยสามครับ บวกด้วยสี่ครับ บวกด้วยหกครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ ได้ สามสิบสามนะครับ สามสิบสามบวกสามคงที่ครับ สามสามบวกสามเป็นสามสิบหกครับใส่หกครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งครับ หนึ่งบวกสี่คงที่เป็นห้าครับ ห้าบวกสามคงที่เป็นแปดครับ หนึ่งมีนาคมครับ ออกแปดหกเจ็ดสองตัวล่างศูนย์สามแปดหกเจ็ดครับ เลขหกเข้ามาหลักสิบครับ เลขแปดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมีนาคมหกห้าครับ เจ็ดบวกแปด บวกหกบวกเจ็ดบวกด้วยสามสองหกบวกด้วยหก บวกด้วยสามบวกด้วยแปดบวกด้วยเก้าบวกด้วยเจ็ด รวมกันได้เท่ากับกดนี้เลยครับ ได้เท่ากับหกสิบเอ็ดเท่ากับไหม หกสิบเอ็ดบวกสามครับหกสิบเอ็ดบวกสามเป็นหกสิบสี่ ใส่สี่ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสี่เก้าบวกสี่เก้าบวกสี่คงที่เป็น สิบสาม สามบวกสามคงที่เป็นหก ได้สี่เก้าสามหกครับ เรามาดูนะครับหนึ่งสิบหกเมษายนครับ ออกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองหนึ่งศูนย์ เลขหก นี่ครับเลขหก หกเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ นะครับ ต่อมาครับเรามาดู เก้าบวกหกบวกหนึ่งบวกแปดบวกด้วยศูนย์คูณสองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยเก้าบวกด้วยแปดบวกด้วยแปด บวกรวมกันได้เท่ากับ ห้าสิบหก ห้าสิบหกบวกสามครับห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าใส่เก้าครับ เก้าบวกห้าเก้าบวกห้าคงที่เป็นสิบ สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกแปดคงที่ครับสี่เอ่อสี่บวกสี่คงที่เป็นแปดใส่แปด แปดบวกสามคงที่ครับแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบหนึ่ง สิบหกเมษายนครับ ออกสามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า สองตัวล่างออกห้าแปด นะครับ เลขเก้าเข้ามาหลักร้อย เลขหนึ่งเข้ามาหลักสิบ เข้ามาครบสามตำแหน่งเลย เก้าหนึ่งเก้า เจ๋งไหม เจ๋งไหมล่ะ เออ เข้ามาครบเลย ต่อมาสิบหกเมษายนหกห้าครับ สามบวกเก้าบวกหนึ่งบวกเก้าบวกด้วยแปด สอง สิบหกบวกด้วยหก บวกด้วยแปด บวกด้วยแปด บวกด้วยสามบวกด้วยห้าได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ห้าสิบสองไหม เปิดเครื่องคิดเลขตามผมด้วยนะ อ่าเกิดผมคำนวณพลาดขึ้นมา ห้าสิบสองบวกสามเป็นห้าสิบแปด สิบแปด แปดบวกห้า แปด เก้า สิบแปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามใส่สาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบใส่ศูนย์โอเค สองพฤษภาคมครับ ออกหกห้าแปด หกสี่สอง สองตัวล่างออกศูนย์เก้านะครับหกสี่สองอันนี้ไม่มีหลุดเป็นครั้งที่สอง นะครับก็ตามนะครับ ต่อมาครับเรามาดูหกเก้าแปด หกสี่สอง สองตัวล่างศูนย์เก้า หกบวกหกบวกสี่บวกสอง บวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปดเข้าไปครับบวกด้วยเจ็ด บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยสามตามสูตรของมันนะครับได้ผลรวมเท่าไหร่เอาผลรวมก่อนนะ เท่ากับอะไรครับสามสิบแปดไหม อ่ะสามสิบแปดผมทดไว้นะ สามสิบแปดบวกสาม สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง นะครับหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สิบหกพฤษภาคมครับออกหนึ่งห้าห้า ศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หกครับ เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขหนึ่งเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับเข้ามาสองตำแหน่งนะเห็นไหม สิบหกพฤษภาคมหกห้าครับหนึ่งบวกด้วยศูนย์บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยสองบวกด้วยหก สอง สิบสองบวกด้วยสองนะ บวกด้วยสองอีกครั้งครับบวกด้วยสาม บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสองบวกลบกันได้เท่าไหร่ครับเอาผลบวกกันนะ อ่าได้เท่าไหร่ครับสิบได้สิบสามไหม สิบสาม สิบสามบวกห้าไอ้สิบสามบวกสามเป็นสิบหกใส่หก หก บวกห้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวก สี่เป็นห้า
ห้าบวกสามเป็นแปดครับ อ่ะ เรียบร้อย หนึ่งมิถุนายนหกห้าครับ ออก สามหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหก สองตัวล่างออก ศูนย์สอง นะครับ เลขหนึ่งครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อย เลขหก เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วย รางวัลที่หนึ่งครับ เห็นไหมครับ เข้ามาสองตำแหน่งเลย สิบหกมิถุนายนหกห้าครับ สามบวกหนึ่งบวกเก้าบวกด้วยหก บวกด้วยสอง สอง สี่ บวกด้วยสี่เข้าไป บวกด้วยแปด บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยสาม บวกด้วยหก ได้ผลรวมเท่าไหร่ครับ เอาผลรวมก่อน ได้เท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่สิบเจ็ดไหมอ่ะ ลองคำนวณดู สี่สิบเจ็ดบวกสาม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้า ห้าบวกสี่คงที่เป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง ใส่สอง อ่ะ เรียบร้อย วิ่งบนสุดที่สามนะครับ กดติดตามสำคัญเลยไปเทียบเลข แล้วก็กดแชร์ลง เฟซบุ๊ก ของท่านด้วยนะครับ สถิติ สี่สิบสามงวดลบสองนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ